บ่ห้าหนึ่งเขาบ่รอบที่แล้ว
เขาเขาหาหนึ่งเขากับหกสามครับผมมันอยู่ในชุดไอ้
โอ้
ยี่สิบชุดเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม
แตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้องเพื่อนว่า ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอ่าทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะทีมงานมหาเฮงค่ะเด้ออ่าสำหรับ เดี๋ยวนะปรับจอก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องหลายจออ่ะมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ใครที่ถาม เอฟ ซี แอดมินก็เห็นอ่า เอฟ ซี เพิ่นถามแอดมินเจ็บโจว่าตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์กลับมาแล้วพี่น้อง แตกสนั่นกลับมาแล้ว อืมต้อนรับส่งท้ายปีเก่าเพิ่นว่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะเซียนบุรีรัมย์นะคะ คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบอ่าติดต่อได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อสายสักครู่นะคะอ่าสวัสดี ทุกทุกท่านเลยนะคะ อ่ารอแป๊บหนึ่งติดต่ออ่ะอ่ะคลิปนี้ตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะ เข้าสายมาแล้วเหรอคะ
ฮัลโหล
อ้าวมาแล้วนะอ้าวสวัสดีค่ะเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ โอ้เป็นยังไงเนาะหายหน้าหายตาไปเข้าคักหลายติ <laughs>
<laughs> พอดีเฮ็ดเฮ็ดงานเลยไม่ค่อยว่างนะครับผม
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะค่ะ
ครับผม
อ่า มาแล้วพี่น้องเซียนบุรีรัมย์ค่ะ กลับมาแล้ว อืม
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกพรรษาเริ่มใหม่ครับงวดนี้สตาร์ทงวดแรกครับแต่ก็ให้ทุกงวดนะครับให้ในกลุ่มครับผม
โอ้กับบ่แน่หลังออกพรรษามาประเดิมเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืมรอบที่แล้ว
เอ่อ
แตกเต็มๆบ่ห้าหนึ่งเขาบ่รอบที่แล้ว
เขาเขาหาหนึ่งเขากับหกสามครับผมมันอยู่ในชุดไอ้
โอ้
ยี่สิบชุดเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม
แตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้องเพื่อนว่า เอา
ครับผม
รอบนี้เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เฮา
งวดนี้ให้
นะคะ
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาครับผมเอ่อเป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ
รัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
อ่าสิบ
หกหกครับผม
หกพยหกหกค่ะ อันนี้รัฐบาลไทยได้อพี่น้อง
ครับผม ครับผมเด่นบนครับผม
เด่นบน
ครับผม
ค่ะ
เด่นไปที่เจ็ดรองแปดครับผม
เด่นเจ็ดร่องแปด
ครับผม
ค่ะ
คู่ชุดครับผมคู่ชุดเอ่อเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดโอ้ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
ค่ะเจ็ดแปด
ห้าหกหกแปดครับผม
ห้าหก หกแปด
หกแปดครับผม
ค่ะ
อ่ากันกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับผม
โอ้ถ้าเบิ้ลจะมากันเบิ้ลนะ
ครับผม สามตัวครับผม
อ่าสามตัวค่ะ
สามตัวห้าเจ็ดแปด
โอ้ห้าเจ็ดแปดเอาห้าเจ็ดแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดพี่น้อง
แล้วก็ห้าหกแปดครับผมสามชุดครับผม
โอ้ห้าหกแปดถ่ายหกแปด
ครับผม
ค่ะ
ครับ อ่าส่วนเลขล่างครับผม
เอาแนวทางล่าง
แนวทางล่าง ฟันไปที่หนึ่งตัวเดียวครับผม
โอ้ ล่างเด่นหนึ่งเอาหนึ่งจะมาไหมหนึ่ง
ครับผม คู่ชุดหนึ่งสามหนึ่งแปด
อืม หนึ่งสาม หนึ่งแปด
ครับผม แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับผม
โอ้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ สูตรนี้เข้าเข้ามาเข้าล่างมาประมาณเจ็ดงวดแล้วครับผม
แตกมาประมาณเจ็ดงวดแล้ว อ้าโธ่โธ่
สูตรล่างครับผม
สูตรล่างเข้ามา
เอ่อเน้นไปที่เน้นไปที่หนึ่งสามกับหนึ่งแปดครับผม
เข้ามากี่งวดแล้วนะล่างนะ
เจ็ดเจ็ดงวดครับผมสูตรนี้ครับผม
เจ็ดงวดพี่น้องเข้ามาแล้วเจ็ดงวดเอา เน้นไปที่
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดครับ
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดโอ้
ครับผม
แบบเน้นๆเลยเซียนบุรีรัมย์
ครับ
เอา
ก็มีแค่นี้นะครับของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนให้ เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับผม
ค่ะอาเซียนบุรีรัมย์อย่าลืมฝากไลน์เข้ามานะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจะได้ให้พี่น้อง เอฟซีเฮา
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งทางไลน์ครับผม
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ อ่ะมาแล้วพี่น้องนะเป็นเสียงของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะ เขามาหลายงวดแล้วก็เลยถือโอกาสอ่ะกลับมาใหม่เพิ่นว่า อ่าขอดังแบบเงียบๆนะเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ใหม่นะคะ สำหรับ แนวทาง ให้ว่าชุดเป็น เป็นชุดต่องวดก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็คงจะฮู้จักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบเขียนให้ใหม่ก่อนเมื่อกี้นี้เพราะว่า มัน มุน มันมุน เอฟ ซี เฮาสิตาลาย นะคะใครที่ติดตามอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม คนละไลค์คนละแชร์พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแต่เพิ่นกับแม่นอีหลีเนาะเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าเซียนบุรีรัมย์ อ่าเซียน บุรีรัมย์นะ อ่าสิบหก เด่นเด่นบน เด่นบน สิถือใจ เอฟ ซี บ่ เมื่อกี้นี่แอดมินเขียนเร็วหดมัน เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็น รองแปดนะคะ อ่าเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าหก หกแปดมันว่า กันเบิ้ลอ้าวผู้ใดมักเบิ้ล ตัวกันดอกพี่น้องเจ็ดเจ็ดนี่ สามตัวห้า เจ็ดแปด เจ็ดหกแปด แล้วก็ห้าหกแปด สำหรับสูตรล่างนี่ เพิ่นบอกกับแอดมินเจี๊ยบว่ามันแตกมาแล้วเจ็ดงวดเด้อพี่น้องเด้อล่างนะคะจะแตกต่อไหม รอติดตามไปน้ำกัน เนาะค่ะเนาะล่างเด่นหนึ่งตัวเดียวนะ เพิ่นจับมาให้ หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า อ่าย้ำก่อนว่าล่างเขามาแล้วเจ็ดงวดเป็นงวดที่แปด ล่าง เข้ามาแล้ว เจ็ดงวดนะคะ อ๋อ เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นแนวทางให้ดูนะคะสำหรับ อ่า เซียนสุเซียนบุรีรัมย์ กลับมาแล้วพี่น้อง <laughs> ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะ เอาแอดมิน เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายแอดมินเจี๊ยบใจเพิ่นเน้นบน อ่าคลิปนี้เพิ่นเน้นให้เฉพาะล่างพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าล่างนี่เขาไม่ได้เจ็ดงวดนี่เป็นงวดที่แปดเด้อพี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่าสำหรับ นี่พี่น้อง เซียนบุรีรัมย์นะ เซียนบุรีรัมย์ เห็นป่ะพี่น้อง อ่า นะบนเด่นเจ็ด เพราะว่าเพิ่นจับคู่เจ็ดได้พี่น้องบนเด่นเจ็ดกับแปด ตัวร่องเนาะค่ะตัวร่องคือแปดแต่ว่าตัวเด่นเพิ่นคือเจ็ดเห็นป่ะพี่น้องนี่นะ สำหรับล่างเด่นหนึ่งเห็นไหมเจ็บ นี่เด่นหนึ่ง อันนี้เพิ่นย้ำว่าเขาไม่แล้วเจ็ดงวดพี่น้อง พิจารณาเมือง เพิ่นเด่นมาให้แค่สี่คู่สี่หางสำหรับล่างนะคะอ่าหนึ่งสามหนึ่งแปดเป็นตัวเด่นของเพิ่น ผู้ใดมักน้ำบ่สำหรับเซียนบุรีรัมย์ ออกพรรษาเพิ่นว่าสิเอาสิเอาให้มันแตก นะแตกสนั่นเลย นะถ้าแตกอีกก็นะเป็นงวดที่แปดของเพิ่น สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อ่าแคปภาพนะคะใครที่ยังไม่เห็นหนึ่งสามกับหนึ่งแปดนะหนึ่งสามกับหนึ่งแปดเป็นคู่เด่น แต่ถ้าผู้ใดเอ่อ อ่าบ่มักนำก็คือ ล่างเด่นหนึ่งพี่น้องแลนหนึ่ง หลุดไปเลยหนึ่งสำหรับหนึ่ง หรือว่าข่อยมักนำเซียนบุรีรัมย์นี่แหละหนึ่งสามกับหนึ่งแปดกับพิจารณาเมืองเอา อ่านี่พี่น้อง นะสำหรับอ่าตัวบน อ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดห้าหกแล้วก็หกแปด ถ้าเบิ้ลจะมามีโอกาสคือเจ็ดเจ็ดเพิ่นว่า เอานะสามตัวห้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดหกแปด ห้าหกแปดพี่น้องว่าง่ายๆท้ายหกแปดนี่เพิ่นจับคู่มาให้สอง สองชุดเลย เอาพิจารณาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแนวทางจากอ่า เซียนบุรีรัมย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ฝากตอนให้ เอฟ ซี แฟน ช่องแฟนเพจเจ็ดหนึ่งหกห้า Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook เก้าสิบเก้า บ่าวอีสานพาเฮงนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอ้าวนะคะ ให้เฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ